ตำแหน่งของสิวบอกอะไร ส่วนมากเนี่ยสิวจะชอบขึ้นอยู่ที่อวัยวะใบหน้าสองข้างนี้กับใต้ลำคอแถวนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีหน้าผากด้วย ซึ่งแถวพวกนี้มันจะบอกอวัยวะได้ว่าคืออวัยวะตรงไหนมีปัญหาเนาะ อย่างเช่นหน้าผากมันก็จะเกี่ยวกับใจ อย่างเช่นบางคนอะเครียดเรื่องงานนักเรียนใกล้จะสอบแล้ว แล้วเขาจะเครียดแล้วก็นอนดึก มันก็จะมีปัญหาที่แบบมาจากใจเนาะ ก็คือไฟในใจมันเยอะ ก็เลยจะมีสิวชอบขึ้นแถวบริเวณหน้าผาก แล้วทีนี้เอ่อบางคนจะชอบขึ้นอยู่ที่แก้มตรงนี้ค่ะ แพทย์แผนจีนเขาจะบอกว่าคือข้างซ้ายเป็นตับ ข้างขวาเป็นปอด ก็คืออวัยวะสองข้างนี้มีปัญหา อย่างเช่นแบบมีไฟ มีไฟเยอะ หรือว่าความร้อนในอวัยวะนี้มันเยอะ มันก็เลยขึ้นสิวนะคะ ส่วนแบบบางคนก็จะชอบอยู่ที่คางนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเกี่ยวกับไต ก็คือไตพร่องหรือไม่ก็ไฟในไตเยอะเอ่อพอมีไฟในไตเยอะเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งก็คือปัสสาวะมันจะเหลืองมาก แล้วทีเนี้ยจะมีบางคนจะชอบมีขึ้นสิวอวัยวะนี้ แล้วส่วนใต้คอแถวๆนี้ค่ะ มันก็เกี่ยวกับพวกม้ามพวกกระเพาะใกล้ๆกันเนาะ มันก็เลยจะทำให้แบบขึ้นแถวๆนี้เยอะแล้วก็คันด้วย ก็คือระบบการย่อยอาหารมันมีปัญหา แล้วก็เราต้องหลีกเลี่ยงกินของมันของเผ็ดรสจัดในช่วงเวลาประจำเดือนมา เราต้องพยายามกินอาหารแบบจืดๆเหลวๆอุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยแก้ได้ สุขภาพดีสร้างได้ เริ่มต้นด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ